สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอรายงานเรื่องการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง หนึ่ง ที่มา สอง ความสำคัญ สาม วัตถุประสงค์ สี่ หลักสำคัญในการอ่าน ห้า บทสรุปค่ะ หนึ่ง ที่มา การอ่านออกเสียงร้อยกรองมีที่มาจากวัฒนธรรม การถ่ายทอดเรื่องราวผ่านเสียงและจังหวะ ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันในประเทศไทยได้รับการนิยมและพัฒนาในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ สอง ความสำคัญ ความสำคัญได้แก่ หนึ่ง เสริมทักษะภาษา ฝึกการออกเสียงเข้าใจในฉันทลักษณ์ สอง พัฒนาทักษะการฟัง ช่วยให้ตีความบทกวีได้ลึกซึ้ง สาม ส่งเสริมวัฒนธรรม อนุรักษ์ และเผยแพร่วรรณคดีไทย สี่ พัฒนาอารมณ์และจินตนาการ ถ่ายทอดความรู้สึกผ่านเสียง ห้า เป็นเครื่องมือการเรียนการสอน ทำให้การเรียนสนุกมีประสิทธิภาพ สาม วัตถุประสงค์ การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้ผู้ฟังเข้าถึงความงามและอรรถรสของบทประพันธ์ โดยการอ่านที่มีจังหวะ ลีลา และท่วงทำนองที่เหมาะสม ช่วยให้ผู้ฟังสัมผัสถึงความไพเราะและเกิดความซาบซึ้งในเนื้อหา นอกจากนี้ยังส่งเสริมความสนุกสนานและความเพลิดเพลิน รวมถึงช่วยให้ผู้ฟังจดจำบทร้อยกรองได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ สี่ หลักสำคัญในการอ่าน หนึ่ง ออกเสียงให้ชัดเจน เน้นเสียงพยัญชนะและสระให้ชัด ระวังเสียงควบกล้ำและคำที่อาจจะทำให้สับสน สอง ใส่อารมณ์ตามเนื้อหา อ่านด้วยน้ำเสียงที่สื่อถึงความหมายของบทกวี เป็นบทเศร้าให้ลดโทนเสียงลง หากเป็นบทปลุกใจให้ใช้น้ำเสียงที่หนักแน่น สาม ควบคุมจังหวะและท่วงทำนอง ไม่อ่านเร็วหรือช้าเกินไป ควรเว้นจังหวะให้เหมาะสม สัมผัส และคล้องจองกัน สี่ เน้นคำสำคัญ ใช้การลากเสียงหรือเปลี่ยนน้ำเสียง เน้นคำที่ทำให้โดดเด่น ทำให้ผู้ฟังจับใจความได้ง่ายขึ้น ห้า ใช้การเคลื่อนไหวและสีหน้าหากอ่านต่อหน้าผู้ฟัง การใช้สีหน้าท่าทางช่วยเพิ่มอารมณ์ให้สมจริง การสบตาผู้ฟัง สร้างความเชื่อมโยงกับผู้ฟังได้ สรุป บทร้อยกรองคือการจับใจความสำคัญของเนื้อหาที่อยู่ในบทประพันธ์ต่างๆ เช่น กลอน โคลง หรือ กาพย์ โดยเน้นประเด็นหลัก เช่น เนื้อเรื่อง บทร้อยกรองพูดถึงอะไร แกนสาระ ข้อคิด คติสอนใจ อารมณ์และบรรยากาศ ความรู้สึกที่บทประพันธ์สื่อออกมา ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ